เอามาคุยกันต่อเรื่องอาหารการกินก็มีความสำคัญไม่แพ้การออกกำลังกาย
ครับ อืม
อืม
ใช่
พวกคุณมีการดูแลเรื่องอาหารกันอย่างไร อย่างฮั่นดูยังไงคะ
ส่วนใหญ่ผมจะทานน้ำเยอะๆครับ
อ่า
เพื่อให้มันแบบค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าขับของเสียออกมาด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับผม
ดีท็อกซ์ไป อ่า
คือจริงๆอาหารดมคุมมากเลยพี่เขาบอกว่าอาหารเนี่ยคือ
เออเออ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะของทุกอย่างแต่สูตรหนึ่งนะที่ผมว่าเจ๋งมากก็คือเขาบอกว่าเราไม่ควรกินถ้าเราไม่หิว
อ่า อืมอืม ญี่ปุ่นบอกว่าพอหิวแล้วมันจะแบบ
แล้วก็มี
ทำให้แบบว่าเด็กด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่สูตรนี้จะใช้ไม่ได้กับคน
ทำให้แบบเด็กขึ้น
growth growth
growth hormone จะ
ที่เป็นโรคกระเพาะนะ
hormone
หลั่ง
จะหลั่งออกมา เพราะว่ามันเป็น
เอ อ
อืม
ปฏิกิริยาของร่างกายที่ต้องเอาชีวิตรอดอืม
เขาให้กินเนี่ยทีที
เออ
กิน
อ๋อนั่นแหละดา
อืม
น้อยๆที
กำลังจะบอกเลยค่ะ
อืม
ที
แล้วก็แบบ
อ๋อของดาเป็นแบบนี้ของดาคือซอยมื้อถี่
เออกำลัง ใช
อื่
แต่
แล้ว
ม
น้อยๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกอย่างจากเมนูเห็ด
เออ
เห็ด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 นะคะ
อืม
เออเออ
ก็ไม่ว่าจะเป็นยำเห็ด
อืม
เออ
กะเพราเห็ด
อืม
เออ
โอ้ทุกอย่างยังเป็นเอ่อ tasty ที่เราแบบเป็นไทย taste จริงๆแบบยัง
เออ
เออ
กินอร่อยอยู่ enjoy อยู่สนุกกับการกินได้อยู่
เอ อ เห็ดได้
ฉันส่องไอจีพี่โดมนะ คุณก็ตะเวนหาที่กินตลอดทุกเชื้อชาติทั้งอะไร
ว่า เหมือนกัน enjoy eating เหมือนกัน
เออ แล้วอย่างนี้คุณควบคุมยังไงอ่ะ
เออเออแล้วคุณไง
ไม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมเลือกนะก็คือกินให้ตรงกรุ๊ปเลือด
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้สำคัญ
คุณเลือดกรุ๊ปอะไรอ่ะ
เอ บี ครับจริงๆมัน
เหรอเขาต้องควรกินอะไรไม่กินอะไรของคุณอ่ะ
เอบี เนี่ยกรดในกระเพาะเราอ่ะน้อยมาก คือกรดไม่ไม่เข้มข้นไม่ควรกินเนื้อสัตว์
อืม อ๋อจะย่อยอาหารเออเนื้อสัตว์
อืม
ใช่แล้วเป็น เอ บี เป็นกรุ๊ปกรุ๊ปเลือดที่ใหม่สุดในโลก
ใหม่
ฮะฮะ
มนุษย์
ใช่ใหม่
อ่า
กรุ๊ปดึกดำบรรพ์สุดเนี่ยคือกรุ๊ป
เป็นกรุ๊ปใหม่
O
โอ
อ่า
O เนี่ยดีฮะกินอะไรก็ได้
อ่า
โอ
เอ บี คือ weak
ใช่
เอ
สุดเลย
อีนี่คือ A
ยากมากเอยาก
เขาเรียกว่าซับซ้อนทางเคมีในร่างกายอ่ะ เอบี
เออเออ
แล้วอาหารเสริมอ่ะ
โอ้โห
พวกอาหารเสริม
อาหารเสริมนี่ต้องผม
ถามถูกคนเลยอาหาร
ผลิตภัณฑ์เสริม
เลยพี่
แต่ว่าต้อง
เสริม
นี่ไง
เนี้ย ดาก็เห็นเขาแบบ
ราชาแห่งวิตามิน
เออกินแบบ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
เหรอเหรอ
มีหลาย ๆคนถามผมมาว่า
เล่นแล้วเปล่า โป๊ะโป๊ะโป๊ะนะ ฮะ
เดี๋ยวนะชมพู่
ฉันดูทุกคลิป
เธอไม่เออฉันก็เลยถามว่าเธอไม่เคยดูอะไรในโลกออนไลน์บ้างเหรอคะ
จริงเหรอฮะโอ้ย น่ารัก
<laughs> กินเป็นเม็ดไหมหรือกินเป็นน้ำ
ผมลองหมดเลยพี่
อ๋อลองเองเลยเหรอ
ลองเองครับ
อะไรใครบอกว่าดีเลยลองเลย
เล่นจริงเจ็บจริง
แล้วคุณไม่ต้องปรึกษาใครเลยเหรอว่าอยากกินอะไรคุณก็ถอดเอาเองเลย
ตอนแรกไปเรื่อยเลยครับวันหนึ่งกินยี่สิบกว่าเม็ดอะครับ
ยี่สิบกว่าเม็ด
เหรอ
จริงพี่จริงจริง
แต่จริงๆมันแย่ใช่ไหม
เพื่อ
จริงๆไม่ดีเลยครับ อันนี้ขอบอกไม่ใช่ว่าคุณเหมาะกับทุกวิตามิน
อ๋อเหรออ่า เออ
อ่า
คุณต้องไปตรวจ
แล้วทุกวันนี้คุณกินกี่เม็ด
น้อยมากเลย
ผมกินน้อย
อันนี้คือสิ่งที่เคยกินไปแล้วมานูก้าฮันนี่
ผมกินน้อยช่วย
เออเออ
ก็คือเป็นน้ำผึ้งจากจากนางพญา
นมผึ้ง ผึ้งเด็กๆเราไม่กิน
ไม่กิน
เรากินพญาผึ้ง
ซัดนางพญา
แล้ว
เลยโอ้
เลย
นี่ นี่
ย
การกินน้ำผึ้งเยอะๆเกินทางสายกลางเป็นเบาหวาน
ครับ จริงว่าพี่เอาเหรอ
อ๋อเดี๋ยวจะอ้วน
ก็เรียกว่าแบบกินจนแบบหลังๆแบบเริ่มมาแบบทำเองเลยพี่
คุณกินวิตามินจนคุณมาทำวิตามินเอง
คือเราเราไม่ได้กินอย่างเดียวเรารู้ต้องรู้แหล่งที่มาเลย
เหรอ
วิตามินพวกนี้จะมีแลบที่ทดลองของเขาอยู่ไม่กี่แลบหรอกในโลกอ่ะที่ดังๆใช่ครับ
คุณก็ไปสืบหาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วคุณก็มาทำวิตามินเองอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ก็จัดวิตามินหนึ่งตัวซึ่งไม่ต้องกินเยอะ
คืออะไร
pure organic แล้วก็มีวิธีสกัดเขาเรียกว่า
อืม
spray drying สกัดเรียกว่าเหมือนกลั่นนะครับเหมือนเรากลั่นน้ำแต่นี่คือเรากลั่น
เออเออ
วัตถุดิบออกมาให้มันกลายเป็นผง
เออ แล้วมันคือช่วยอะไรอ่ะวิตามินของคุณอ่ะ
ยิ่งกินยิ่งขาวยิ่งกินยิ่งใส
เหรอ เอามาสิเอามาสิเอามาสิ
ผิวโดยเฉพาะมันคืออาหารผิว
<laughs> นี่ของเธอนี่คงท่าทางจะต้อง
ผมผมมีมาให้พี่เดี๋ยวผมเอาเต็มเต็มกล่องให้พี่เลยดีกว่าผมเตรียมมาเรียบร้อย
เฮ้ยเอาลังต้องต้องลังหนึ่งมั้ง
มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดูมีครับ
ก็
ดูม
ดูมี
คือแบบเป็นชื่อ
ี
ดูมีคือโดมแล้วเราก็
โดมใช่ปะ
split
อ๋อแยก
อ๋อแยก
ออกมา
กัน
ออกไป
ดูมีคุณดูแลตัวเองขนาดนี้คุณดูแลแฟนคุณขนาดไหนคะ
ดูมีกู๊ด จริงๆในมุมหนึ่งคือเป็นหนูช่วยเราทดลองด้วยฮะ
เอาเห
ฮะ
คือ
รอ
<laughs> ดมดมให้คุณแม่คือเรารู้สึกว่าก่อนเราจะขายเนี่ย
ให้แม่ด้วยเหรอ
คุณแม่ด้วยครับ
โอ้ดีจัง
ก่อนเราจะขายเราก็ต้องนะลองเองอะครับ
พาไปออกกำลังกายด้วย
อืม
จ้ะน้องจริงๆคล่องมากครับน้องเป็นคน active มากชอบเต้นทำอะไรใช่บางทีเขาช่วยผมด้วยซ้ำใช่
อ๋อเหรอ เออ เออ
อืม
คุณเพื่อน
นี่เดี๋ยวเราไปส่องดีกว่าว่าการออกกำลังกายของหล่อขั้นเทพวันหนึ่งเนี่ยนางทำอะไรบ้าง
อืม
เออ
หรอ
ดีไหม
ดี
เอาละครับแล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับที่ที่โดมออกกำลังกายประจำนะครับ Energy นะครับเป็นสตูดิโอสำหรับการเล่นพิลาทิสแล้วก็โยคะนะครับ และนี่ครับโดมอยู่กับพี่แก้มแล้วครับพี่แก้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่ในห้องที่เรียกว่าโอ้โหแบบผมว่าอุปกรณ์จัดเต็มมากเลยอะห้องนี้แต่ละชิ้นเนี่ยคือเอามาจากอเมริกาหมดเลย
อเมริกาแล้วก็แคนาดาค่ะ
แคนาดาด้วย
วันนี้เราจะเป็นเครื่องเอ่อชื่อ วี ทู Max นะคะ
วี ทู Max
ใช่ค่ะ วันนี้เล่นเน้นขากับแขน
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยผมมามองผมบอกโอ้โหมันน่าจะเป็นกีฬาที่แบบสำหรับผู้หญิงแน่เลยมันดูแล้วมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแต่ขอบอกว่า
เฮ้ยพิลาทิสนี่จริงๆแล้วเป็น
เป็นกีฬาที่เหนื่อย
การออกกำลังกายที่แบบผู้ชายเป็นคนคิดค้นค่ะ แล้วก็นักกีฬาทั่วโลกเนี่ยเล่นพิลาทิสืเพื่อ
ครับ อ ม
เอ่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะ
ว้าว สนุกดีฮะอันนี้เหมือนแบบจะหงายหลังแต่ไม่หงายหลังอะ
และ ใช่
เหมือนมีเพื่อนช่วยดึงเอาไว้
ใช่แล้วคือเรามีสปริงเป็นเพื่อนค่ะ
เฮ้ย อืม
โหไหล่ square เราทำกัน นิดนึงยืดแค่เป็น deep stretch ใช่แล้วแต่เราค่อยๆดึงกลับ
มัน control มากเลยนะ
เปลี่ยนค่ะ
ไม่ไหวละ วันนี้โหด เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่เครื่องเล่นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ตอนแรกผมไม่รู้เลยว่ามันชื่ออะไรนะจนพี่แก้มบอกมันชื่ออะไรครับพี่แก้มครับ
อันนี้คือ silk suspension ค่ะ
เหรอฮะโอ้โหเป็นผ้าไหมเลยอ่ะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็น silk
ทำไมต้องไหมด้วยอ่ะพี่
มาเพราะว่ามันจะช่วยเอ่อถนอมผิวของเราค่ะ มือคราวนี้ใช่เรา contract หน้าท้องและดึงเยี่ยมมากค่ะหายใจเข้าและยืดออก มันจะเหมือน handstand ด้านหลังคราวนี้เรา squeeze ขาส่งดันสะโพกขึ้นเปิดหน้าอกยืด breast bone ขึ้นไปที่เพดาน ไปออกเรา lean พับคืองอข้อศอกจากนั้นเรา push in
สุดๆเลย อันนี้โหดจริงท่านี้
เยี่ยม
ไม่ได้เลยอ่ะ
เยี่ยมแล้วพลิกไปเลยพลิกไปเลยเยี่ยมมากและแอนเยี่ยมมากมากส่งสะโพกขึ้นส่งสะโพกขึ้นแล้วม้วนสะโพกกลับเยี่ยมมาก
อือหือ
เยี่ยมมาก
เอาล่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นที่ที่ดาออกกำลังกายทุกๆวันนะคะก็อ่ะไปออกกำลังกายกันเลยค่ะลุยค่ะ
ท่าแรกนะครับที่จะสอนนะครับท่านี้เรียกว่าท่า squat นะครับ squat นี่เป็นตัวที่สร้างกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ก้นและสะโพกได้ดีที่สุด
ดูกันไว้นะคะไม่อยากคล้อยห้อยนะคะสาวๆนะคะ
จะใช้อุปกรณ์ดัมเบลนะครับท่านี้นะครับบริหารนะครับกล้ามเนื้อต้นขาพร้อมกับกล้ามเนื้อหัวไหล่ไปพร้อมๆกัน ครับ
Yeah.
เคล็ดลับสำคัญของการที่จะมีก้นสะโพกสวยเนี่ยต้องเครื่องนี้เลยนะครับนะครับเรามาลองดูคุณดาสาธิตนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะบริหารนะครับสองท่าติดกันนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อไตรเซปกดลงดีครั้งไว้หนึ่งจังหวะ สิบสามถึงสิบห้า ครั้ง นะครับเห็นไหมครับว่ากล้ามเนื้อทำงานนะครับแขนจะสั่นนิดนึง ท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่กลัวการมีปีก
มีปีกไงคะ
มีปีกเนี่ยครับมีปีกเนี่ยฮะ
อ๋อนมเขาเรียกนมน้อยพี่
อ๋อ ท่านี้นะครับเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับสามารถเล่นเองได้ที่บ้านนะครับ สิบโอเค
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ฟิตเนส จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับผมวันนี้ผมจะเล่นอกล่างครับผมผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่นเพราะว่าอยากให้อกสวยๆโดยปกติเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ยกเลยน้ำหนักที่ เจ็ดสิบห้า นะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะลองยกให้ ท่านผู้ชมดูแล้วกันครับ ไป หน้านี่แดงกันเลยทีเดียวฮะ นี่ก็จะเป็นการสร้างเหมือนร่องอกของผู้ชายนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวต่อไป เป็นอันนี้แล้วกัน นี่ ใส่เสื้อกล้ามจะได้เห็นชัดๆ ก็เล่นมาหลายท่าแล้วฮะก็ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยการเล่นฟิตเนสหนึ่งอย่างที่จะขาดไม่ได้เลยส่วนที่ขาดไม่ได้เลยคือส่วนของหน้าท้องครับผมซึ่งวันนี้ส่วนของหน้าท้องที่ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูเนี่ยจะเป็นในการเล่นหน้าท้องแบบด้านข้างด้วย วี ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็รวมๆตรงกลาง โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผมเล่นเสร็จนะฮะก็จะมีการ cardio นะครับผมในแต่ละวันสักวันหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีครับผมพอหลังจาก cardio เสร็จไม่ว่าจะเป็นวิ่งหรือว่าเป็นปั่นจักรยานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ cardio เนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็ต้องมา cool down นั่นก็คือการ warm กล้ามเนื้อนะฮะการยืดเส้นยืดสายเพราะว่าถ้าบางเป็นตอนในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นต่างๆมันถูกยืดแล้วเวลาเราหยุดในขณะที่ร่างกายมันร้อนมากๆแล้วเราเปลี่ยนแบบกระทันหันเนี่ยบางทีมันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บในคราวหลังที่เรากลับมาเล่นเป็นไปได้ครับผมอันนี้ขอเตือนนะฮะยังไงก็ก่อนเล่นวอร์มหลังเล่นก็วอร์มเหมือนกันครับผม
หอบเลย ไม่คนละวันไง
พวกคุณออกกำลังกายกันมาโอ้โหหลายปีดูแลเรื่องอาหงอาหารผลของการออกกำลังกายและการดูแลตัวเองของพวกคุณคืออะไร
เมื่อก่อนทำอะไรแป๊บหนึ่งก็จะเหนื่อย
เหนื่อยละ
ใช่แล้วก็เหมือนแบบเจออากาศเจอ
เออ เออ
เจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนแพ้อากาศเป็น
ภูมิแพ้
อื
ภูมิแพ้
อืม
ม
แต่เดี๋ยวนี้มันคือมันแบบค่อยๆหายไป
อืม
เออดี
ค่อยๆหายไป
เออ
นะเห็นไหม
ครับผม
คุณมีภูมิต้านทานมากขึ้น
ใช่ครับผม
เออ
ก็นอกจากสุขภาพนะครับดูว่าเราได้เรื่องของวินัย
อ่า อืม
ความอดทนเรื่องนี้ไปใช้ได้กับทุกเรื่องนะ
อ่า
ใช่
อ่า
ในการทำงานอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
คือเราเห็นผลสำเร็จมันจริงๆ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราต้องแลกมาด้วยความอดทนก็เหมือนกับการทำงานอ่ะ
อ่า อ่า
อ่า
สุขภาพจิตมันดีขึ้นค่ะ เพราะเพราะว่าเราได้ได้ใช้อะดรีนาลีนหรือเอนโดรฟินมันหลั่งในร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วพวกเนี้ย
ค่ะ เออเออ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกแบบ
โยนเข้าเพลงด้วยนะ
มันเด็กตลอดเวลา
เออ
มันเป็นสารความสุขจริงๆอะ
ครับ
เออต่อไปนี้ดาก็จะเป็นดาเอ็นดอร์ฟินอย่างแท้จริง
ค่ะ
ใช่
แต่วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะซุปตา Fit and Firm ทั้งสามท่านนะคะที่มาบอกเคล็ดลับดีๆให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และสุดท้ายดาเขามีเพลงมาฝากด้วยนะคะ แล้วช่วงหน้านะคะ หลังจาก Fit and Firm กันไปแล้วชมจะพาไปพบกับความแซ่บแบบเวอร์วังอลังการค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
ไม่เคยคิดว่าเจอแล้ว คนนี้ละใช่แล้วไม่แล้วช้ำใจทุกที ความรักที่ตามหา พอเจอก็รีบคว้าไม่คิดทบทวนให้ดี บทจะไป เดี๋ยวมันก็ไป จะเร็วจะช้ายังไงใครจะรับประกัน รักเคยครั้งก่อนเคยซึ้งกันอยู่ แล้วยังมาเปลี่ยนไป